เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุด
Garnier Bright Complete Anti Acne Micellar และโฟม
หลังจากที่BUSได้เรียนรู้เรื่องวงจรชีวิตของนกเงือกจากผู้เชี่ยวชาญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเกมนกเงือก Love Story กันแล้วล่ะครับ เพื่อที่จะเล่นเกมนี้BUSได้เดินทางไปที่ศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านท่าเขา ที่นี่มีวิสาหกิจชุมชน ผ้าบาติกท่าเขาที่เป็นสินค้าและกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ส่วนเกมที่รอ BUSอยู่ที่นี่จะเป็นอะไร และผ้าบาติกกับนกเงือกจะเกี่ยวข้องกันได้ยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปเว้ย ทีมฟ้าทีมฟ้าทำไมครูคุณทีมแดงอ่ะ ไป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 
มีดินสอยังลบ
สงสัยต้องวาดรูปนะคะ
ดูจากทรงน่าจะต้อง
ดูทรงแล้วนี่เป็นศิลปะแน่นอน
ใช่
ผมเก่งซะด้วยดิ
ไม่ครับเหมือนจะมีอุปกรณ์เพิ่ม
วาดทะเล ผมว่าใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะมากันครบนะคะ
ครับผม
คนไหนชื่อมาร์คคะ
มาร์คคริส
มาร์คอยู่นี่ครับ มาคุณครูเรียกครับคุณมาร์คครับ
อ่า
ครับใช่ครับเวลาเบอร์นาตามผมแล้ว
มาร์คคริส
ซองเหลืองมาซองเหลือง โอเคครับ
ยาว ยาวเลย
ยาวมากเลยอะที่อยู่ตรงหน้าของน้องๆคืออุปกรณ์สำหรับทำผ้าบาติก
ผ้าบาติก
บาติก
เกมนกเงือก Love Story เป็นเกมกลุ่มที่ทุกคนจะต้องช่วยกันเล่น
กติกาเกมนกเงือก Love Story ก็คือ BUS ทั้ง สิบสอง คนจะได้จับฉลากคำอธิบายวงจรชีวิตของนกเงือกในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปี
อ่าฟังอยู่ฟังอยู่
น้องแต่ละคนจะต้องทำผ้าบาติกคนละหนึ่งผืน จากคำอธิบายที่ตัวเองจับได้ ซึ่งจะเหมือนภาพการ์ตูนหนึ่งช่อง เมื่อทำเสร็จแล้ว ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจเรื่องราวในภาพของตัวเองและของเพื่อน จากนั้นจะต้องช่วยกันเรียงลำดับวงจรชีวิตของนกเงือกให้ถูกต้อง โดยเริ่มต้นชีวิตของนกเงือกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นลำดับแรก และเรียงลำดับต่อกันจนครบวงจรชีวิตหนึ่งปี
อ๋อแล้วเรามี สิบสอง คนพอดี
ต้องต้องวาดต้องวาดให้ถูกด้วยแล้วก็ต้องเรียงให้ถูกด้วย
โอเค
ถ้า BUS ทั้ง สิบสอง คนเรียงลำดับได้ถูกต้องครบทั้ง สิบสอง ภาพ ทุกคนจะได้รับคะแนน คนละ สามสิบ คะแนน
สามสิบคะแนน
แล้วถ้าผิดอ่ะ
สิบสองคนเลย
แต่ถ้าหากมีคนเรียงผิดหนึ่งคนขึ้นไป คนที่อยู่ในลำดับที่ถูกต้องจะได้รับ ยี่สิบ คะแนน ส่วนคนที่อยู่ในลำดับที่ผิดจะไม่ได้คะแนนเลย
แต่นั้นมันช่วยกันได้ไหมหรือว่าต้องแบบไปวางทีละคน
ก็ถ้าอยากให้มันได้ทุกคนก็จะต้องช่วยกัน ถ้าอยากได้คะแนนเยอะกว่าคนอื่นก็ต้องไปช่วย
พูดทำไมอ่ะช่วยกันก็ดีนั่นน่ะ นอกจากนั้นผ้าบาติกที่น้องแต่ละคนทำยังมีโอกาสได้รับคะแนนพิเศษอีกด้วย
หายังไงฮะ
ผ้าบาติกที่น้องแต่ละคนทำจะมีคะแนนพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วย คนที่ทำผ้าบาติกเสร็จทุกขั้นตอนก่อน จะได้รับคะแนนพิเศษเรียงตามลำดับ คนที่ทำเสร็จคนแรกจะได้รับคะแนนเพิ่ม สิบสอง คะแนน ไล่ไปจนคนสุดท้ายได้หนึ่งคะแนน
อ่าก็คือใครทำก่อนเสร็จก่อนก็ได้เยอะกว่า
บวกบวกบวกอย่างน้อยนึง
นอกจากความเร็วแล้ว ผ้าผืนไหนที่ผู้เชี่ยวชาญตัดสินให้เป็นผ้าบาติกที่สามารถใช้ภาพเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตนกเงือกได้ดีที่สุด สาม คน จะได้รับคะแนนพิเศษเป็นคะแนนเดี่ยว อีกคนละ ห้า คะแนนครับ
บอกเลยว่า เดือดบอกว่าเกมนี้เดือด
พร้อมจะฝึกเล่าเรื่องด้วยภาพกันแล้วหรือยัง
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วลงมือกันได้เลยครับ
ไปครับ
และก่อนที่จะไปจับฉลากเพื่อเล่นเกมกันพี่สาก็ได้เข้ามาอธิบายขั้นตอนการทำผ้าบาติกให้ BUS ได้เข้าใจกันก่อน
ตอนนี้เรามีขั้นตอนในการทำผ้าบาติกนะคะขั้นตอนใหญ่ๆก็คือสามขั้นตอนเลยนะคะขั้นตอนแรกก็คือเรามีอยู่แล้วนะคะมีเฟรมอยู่ข้างหน้ามีดินสอยางลบพร้อมนะคะที่จะวาดรูปหลังจากเราวาดรูปเสร็จเราก็ไปลงเทียนมันจะเป็นเทียนร้อนๆซึ่งเราต้องใช้จันติ้ง
จันติ้ง
มาเขียนลงวนผ้ามันอาจจะหกได้เราต้องระมัดระวังตรงนั้นหลังจากลงเทียนเสร็จแล้วก็มานั่งประจำที่แล้วก็จะมีสีให้เราลงสีได้เลยนะคะตามใจชอบสีของเราก็จะเป็นลักษณะของสีน้ำให้เราลงสีอ่อนก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยสีเข้มนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราลงสีเข้มก่อนแล้วเราไม่ชอบใจเราก็เอาน้ำลงเจือจางนะคะจะทำให้สีของเราอ่อนลงนะคะอันนี้คือขั้นตอนใหญ่ๆก็เชิญนะคะวาดได้เลยนะคะขอให้โชคดีค่ะ
โอเคครับแล้วก็นี่คือฉลากนะครับที่เราจะต้องจับเพื่อดูว่าเราจะได้วาดรูปซีนไหนของ life cycle ของนกเงือกครับผมก็
สุ่มสุ่มสุ่ม
สุ่มสุ่ม
ไปเริ่มเลย
อย่าอันแรกเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันไหม
เปิดพร้อมกันแล้วกัน
เปิดพร้อมกันตายละ
ไปฮะ
โอเคครับทุกคนงั้นเรามาไล่เปิดอ่านไปทีละคนแล้วกัน
ครับผม
ในโพรงที่มีความกว้างลูกนกเงือกจะมีพื้นที่ในการหัดกระพือปีก
อ๋อคือไม่ใช่ชื่อเดือนแต่ว่าเป็นการ
เราค่อยเอาไปใส่เดือน
เขาบอกเป็นซีนให้เลย
เขาบอกเขาแบบอธิบายเลยว่าอันเนี้ยคืออะไร
อ่าโอเคคนต่อไปเลยมา
นกเงือกตัวเมียเคาะโพรงและปิดปากโพรงด้วยดินหรือหมูลบของ
มูลมูลหรือมูลของตัวเอง
หรือมูลของตัวเอง
เพื่อ
เพื่อ
ไข่
ฟักไข่
และเลี้ยงดูลูก
และเลี้ยงดูลูก
ๆเย็บ
เข้าใจใช่ไหมไม่เข้าใจ
อะไรใช่ให้มาอ่ะก็คือก็คือว่าคือนกเงือกตัวเมียเนี่ยเข้าโพรงแล้วก็แบบใช้ใช้ใช้ดินหรือว่ามูลใช้ใช้อุจจาระของตัวเองเนี่ยมาปิดปากโพรงเพื่อเลี้ยงดูเลี้ยงไข่แล้วก็เลี้ยงลูก
ๆอ่ากำลัง
แต่ซีนนี้ที่เขาโฟกัสคือน่าจะแบบเอ่อปิดปากโพรงแหละ
ของฮาจะเป็นนกเงือกตัวจะผู้นกเงือกตัวผู้จะตามหาโพรงที่ดีพอจะสร้างครอบครัวกับนกเงือกตัวเมียครับ
อ่า
เรื่องนี้น่ารัก
เรื่องนี้ยากบินบินต้องบิน
วัดสองตัว
มาผมผมนกเงือกพาลูกนกเงือกออกจากป่าเพื่อไปเข้าฝูงป่าเลยเหรอ เพื่อไปเข้าฝูงได้เหรอโอเคได้ได้
นกเงือกเริ่มคบหาอยู่ด้วยกันเป็นคู่คู่
คู่คู่
จังง่ายบอกว่า
อยู่ที่คนด้วยถ้าเป็นจังอาจจะไม่ง่ายครับผม
ลูกนกเงือกที่เพิ่งจะออกจากโพรงที่แคบอาจจะยังบินไม่ไม่เก่งจึงต้องฝึกบินในป่าก่อน
ป่าเหมือนกันเลยเราอ่ะ
อันนี้วาดอยู่ด้วยกัน
เรามี reference ให้ลอกอยู่ข้างๆ
นกเงือกพาลูกนกเงือกไปฝึกหาอาหารในป่าสอนวิถีชีวิต
ป่าเหมือนกันเลย
ป่าเหมือนกันหาที่หาอาหารนะ
อันนี้ฝึกบิน
อ่า
อ่าอุ้ยสั้นมาก นกเงือกเริ่มจีบกัน
เฮ้ย
Copper ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยผมง่ายอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อยู่ดีมันคืออะไร
นกเงือกผู้จะเป็นฝ่ายหาอาหารมาให้นกเงือกตัวเมียและลูกๆ
อ๋อ
เฮ้ย
เมื่อลูกนกเงือกโตพอแล้วนกเงือกตัวเมียจะเจาะโพรงให้ทุกตัวออกจากโพรง
นกเงือกตัวผู้พานกเงือกตัวเมียมาดูโพรงหากตัวเมียพอใจจึงจะผสมพันธุ์กัน
อ๋อ
เธอชอบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
การเข้าฝูงทำให้นกเงือกได้เจอเพื่อนนกเงือกตัวใหม่ๆนี่ก็ง่ายอยู่นะ
วาดทั้งฝูงอะ
เออวาดทั้งฝูงครับ
วาดเป็นเลขสามแล้วมีขีดข้างล่าง
สาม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 
เอาล่ะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาของเกมนกเงือก Love Story กันแล้วถ้าพร้อมแล้วยังไงต่อดีครับมาร์คคริส
ขั้นตอนที่หนึ่งในการทำผ้าบาติกก็คือการวาดรูปนะครับเริ่มเลยครับ
ไปฮะ
อุ้ยตอนแรกคิดว่าง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเครียดมากตอนนี้
แบงค์อะแบงค์มากกว่านี้
ดินสอไม่ติดครับดินสอไม่ติด
เฮ้ยว่ายังไงดีอะป่า
มี reference อยู่ข้างๆครับตอนนี้แอบดูอยู่
นกเงือกตัวเมียจะเจาะโพรงให้ทุกตัวออกจากโพรงอะไรคือโพรงอ่ะ
นกเงือกเวลาจีบกันทำไงฮะรู้ไหม
ก็เอาปากชนๆกันวะ
หรอ
เอาปั่นๆเลยเอาเอาตั้งใจดีวะ
เริ่มเกมไปได้สักพักหลังจากตั้งสติตีโจทย์กันแล้วแต่ละคนก็ดูตั้งใจกันมากเลยนะครับเนี่ยผลงานต้องออกมาสวยแน่ๆเลย
ผมจะบอกว่าผมวาดรูปไม่เก่งนะครับแต่วันนี้ผมเน้นเข้าใจพอ
ผมบอกเลยคุณครูศิลปะตอนป .สี่ ผมต้องภูมิใจ
ผมเหมือนกันครับป .หก โตมานิดนึง
ก๊อฟเหรอครับ
เขาเรียกว่าทีมเวิร์คครับพี่
มันมองไม่เห็นเท่าไหร่
อะไรกิ้งก่า
นี่เห็นเป็นนกอยู่
คือผมต้องวาดลูกนกฝึกหัดกระพือปีกลูกนกวาดจาก
จินวุกวาดรูปเสร็จแล้วเป็นคนที่หนึ่งครับ
ครับวาดรูปเสร็จแล้วครับเป็นคนที่สอง
แล้วไปจุดเทียนต่อมันเรียกว่าอะไร
จุดเทียนวะ
เรียกว่าลงเทียนครับจินวุก
จังวาดรูปเสร็จแล้วครับเป็นคนที่สามครับ
เก่งจัด
เฮ้ยทำไมนกสวยกันจังอ่ะ
ผมยังได้นี่ไม่ถึงตัวแรกเลย
ตอนนี้จินวุกฮาร์ดและจังทีก็วาดรูปด้วยดินสอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการลงเทียนแต่เนื่องจากอุปกรณ์ที่มีจำกัดทำให้สามารถลงเทียนได้ทีละสองคนเท่านั้นจังทีจึงกลับมานั่งรอและจองคิวเอาไว้ก่อนแต่อย่าลืมนะครับว่านอกจากคะแนนพิเศษการเล่าเรื่องแล้วยังมีคะแนนความไวอีกด้วย ทางนี้มีใครวาดรูปด้วยดินสอเสร็จอีกบ้างไหมครับ
ผมว่าผมไม่เน้นเร็วผมเน้นพิธีพิถันเนี่ย
เครียดอยู่ครับเครียดอยู่ครับตอนนี้
ตอนแรกจะวาดนกเงือกแบบดีๆอ่ะมันไม่ได้แล้วว่า พังพังพัง
ขุนพลวาดรูปเสร็จแล้วเป็นคนที่สี่ครับผมลำดับที่สี่
ALAN วาดเสร็จแล้วครับเป็นคนที่ห้าครับตอนนี้ พี่นี่คือ step แรกพี่เรายังเหลืออีกตั้งสองขั้นตอนที่สำคัญมากๆซึ่งลงเทียนผิดกับลงสีผิดก็พังเหมือนกัน
ครับเอวาดเสร็จแล้วครับเป็นคนที่หกครับ
เฮ้ยเร็วจังอ่ะของผมต้องวาดนกกี่ตัวเนี่ยมันเป็นฝูงอ่ะ ต้องวาดหลายตัวเลยอ่ะ
นี่ดีไซน์เรียกว่าแบบ ก็ก็โอเคครับแบบว่าเน้นเน้นเวลามากกว่าความสวยเพราะว่ายิ่งเร็วมันยิ่งได้คะแนนเยอะนี่มันเป็นมี detail ด้วยนะคือแบบว่ามันจะมีอาหารนี่อันนี้คืออาหารวงกลม ที่แบบว่ามันจะให้ตัวเมียก็มี detail ตัวอาหาร
นี่ครับนกครับนี่ครับ นกเงือกครับนกเงือกผม
เสร็จแล้วฮะ
ซึ่งลงเทียนผิดกับลงสีผิดก็พัง
จินวุกวาดเทียนเสร็จเป็น คนที่หนึ่งนะครับเย้ แต่ก็ยังเหลือระบายสีฮะ
ผมไปแทนได้ใช่ไหมครับ
ทำไมทำไมทำไมว่านกเงือกมันออกมาเป็น Angry Bird
อุ้ย
เนี่ยเป็นนกเงือกใช่ป่ะแล้วแขวนป้าย trainee เพราะว่ายังยังไม่เก่งก็เลยเป็น trainee ต้องฝึกก่อนไงแล้วฝึกในป่าแล้วก็บอกบอกตัวเองว่าสักวันต้องบินให้ได้นี่เขียนกำกับไว้ด้วย
ว่าจำจุดผิดแล้วจบแล้วจบแล้วไทยยานนท์จบแล้วพี่ดูดิป่าผมอะเนี่ยไม่รู้จะเห็นไหมเลยแบบเผลอไปว่า texture ป่าเยอะ
อันนี้นี่คืออะไรนกเงือกพาลูกลูกออกมาจากป่าวะ
ใช่ใช่นี่ป่า
เนี่ยเนี่ยก็เขียนในนี้แม่เขียนว่าตามแม่มาดูลูก
โอเคโอเคโอเค
แล้วเขียนครับแม่
การ์ตูนไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่านกมันกินไส้เดือนหรือเปล่า
ผลไม้ป่ะล่ะผลไม้
ตอนแรกทำแบบ abstract หน่อยแต่ว่าตอนนี้นึกไม่ออกก็เลยวาดธรรมดาครับไม่น่าตัวตัวผู้กับตัวเมีย
จินวูนี่คือ speedrun มาก
ใช่ครับผมรู้ว่ายังไงผมก็วาดรูปไม่สวยอยู่ดี
เอา
ผมก็เลยเน้นเร็ว เน้นเร็วแล้วเข้าใจ
ผมเอาจริงผมสวยสุดเท่าที่ในชีวิตนี้เคยวาดมาแล้ว
ถ้ามาร์คคริสเสร็จตอนนี้นี่มาร์คคริสวาดรูปเสร็จเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดเจ็ดครับ
ไทยวาดรูปเสร็จเป็นคนที่แปดครับ
เออเสร็จยังอ่ะ
ยังครับ
โจทย์คุณง่ายง่ายทำไมคุณนานจัง
ผมเน้นสวยฮะ
ผมก็เน้นสวยฮะรอดูเลย
ของพี่มันยากเพราะมันจะใช้เวลานาน
ใช่เพราะมันหลายตัว
PHUTATCHAI วาดรูปเสร็จเป็นคนที่เก้าครับเย้
เน็กวาดรูปเสร็จแล้วเป็นลำดับที่สิบครับผม
เจอผมสั้นสุดครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าคนเราจะจีบกันอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลา เฮ้ยอะไรอ่ะครับผมก็เลยพี่ถีพิถันกับการจีบกันของนกนิดนึงครับ
โอ้ยากอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวผสมความสีเหลืองเข้าไปในบ้านลบได้
อ๋อเป็นเงี้ยหรอ
พิมพ์มาสู่วาดรูปเสร็จแล้วเป็นลำดับที่สิบเอ็ดครับ
ใครสิบสองนะตอนเนี้ย
เปอร์
COPPER สิบสอง
ไปฮะ COPPER วาดรูปเสร็จเป็นลำดับที่สิบสองครับ
ของผมว่าใช้เวลาค่อนข้างนานแต่ว่าสมเหตุสมผลเพราะว่ามันเป็นแบบโจทย์ว่านกเข้าฝูงมันก็เลยต้องวาดนกหลายตัวของคนอื่นวาดตัวสองตัวแต่ของผมต้องวาดหลายตัวไงมันก็เลยแบบนานหน่อยแต่ว่าของผมว่าของผมสวยอยู่โอเค
จินวุกทำผ้าบาติกเสร็จเป็นคนแรกครับ
เก่งเก่งเว้ย
อันนี้ตามหานกเงือกในภาพครับ
นึงเข้าใจไหม
มันคืออะไร
ผมบอกเลยครับรูปนี้ตอนผมอยู่อนุบาลหนึ่งผมยังวาดดีกว่านี้เลย
ไม่แต่ว่าอ่านโจทย์ผมปั๊บเข้าใจเลยอันเนี้ย
คืออะไรอ๋ออ๋อ
อะไรนะมันคืออะไร
ไอที่เอาดินมากบปะ
เห็นไหมนี่ยังไม่พูดถึงโจทย์นี่
ไม่แต่ว่ามันดูไม่รู้เรื่องหรอกพยายามเข้าใจอยู่
เขาเข้าใจแล้วคือเขาเข้าใจแล้ว
เอาล่ะครับตอนนี้จินวุกก็ทำผ้าบาติกเสร็จเป็นคนแรกแล้วเน้นกลยุทธ์ทำเร็วเอาคะแนนเสร็จไวไว้ก่อนคนอื่นต้องเร่งมือแล้วนะครับ
พูดจริงผู้คนอาจจะมองข้ามผมในความสวยงามครับแต่ว่าผมเนี่ยจะทำให้มันสวยที่สุดหรือเปล่า
คอปเปอร์คนพูดมากแต่คนนึงไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
ผมเสร็จแล้วฮะนี่ผมรอรอลงสีครับสวยไหมฮะเอาความจริงความจริงสวยปะเฮ้ยสวยแต่แต่สวยอยู่ฮะ
โอเคครับอารันลงเทียนเสร็จแล้วครับเป็นคนที่สี่ครับ
อ้าวคุณพลโดนอลันแซงแล้วนะครับไหนเกิดอะไรขึ้น
เออมันไม่ออกอ่ะมันไม่ออกอ่ะอ๋อเหรอฮะเหรอ
อันนี้ทำยังไงนะ
ได้ละเรียบร้อยฮะ
ใครเขาบอกผมทำศิลปะไม่เป็นผมก็ทำเป็นอยู่นะ
แล้วใครบอกอ่ะ
มีไงไม่มีอะไรหรอก
นี่เราเริ่มจากการลงแล้วก็
ใช่ครับง่ายสุดครับเราเราทำสิ่งที่ง่ายก่อนหรือจริงๆเราควรจะเริ่มจากสิ่งที่ยากกว่า
คือจริงๆจริงๆผมรู้แล้วว่าถ้าแบบอย่างถ้าถ้าเสร็จคนแรกยังไงก็ได้คะแนนเยอะสุดครับผมนะทำให้มันสวยเพราะว่านานๆทีกว่าจะมาครั้งแรกได้ที่ทำผ้าอันนี้ครับอยากใช้เวลากับมันครับไม่อยากรีบ
นี่เรามีการเรียน
แน่นอนเป็นการเรียกว่าไล่สีเพราะว่าถ้าเราลงสีเข้มไปเลยมันจะไม่มีแบบ layer ในการแบบว่าระบายสี
คือผมอยากทำนะแต่ผมทำไม่เป็นนะ
ฮาร์ดเอ่อลงผ้าสีผ้าบาติกเสร็จแล้วครับผมเป็นคนที่สองครับ
เฮ้ยมันหมดแล้วว่าเทียนทำไงดีพี่ครับเทียนหมดแล้วอะครับ
ตอนนี้คิวรอลงเทียนยาวมากแล้วพี่สาจึงตั้ง station เพิ่มให้อีกหนึ่งจุดขอบคุณพี่สาด้วยนะครับอ้าวไทยรีบมาลงเทียนเร็ว
มาผมผมบอกเลยว่าผมได้เขาเรียกอะไรนะได้ลงเทียนเร็วขึ้นสมมติครับที่ลงไงครับผมทำไม่เป็นเลย
อันนี้ถือไว้ก่อนนะตั้งปั๊บแล้วก็ลากเลยนะคะอย่าปิดนะจับเหมือนปากกา
ไม่ไม่เหลือตัวเนี้ย
เอาให้พร้อมตรงนี้เลยค่ะโอเคแล้วก็ลงไปเลยโอเคหยุดวางผ้า
ผมบอกเลยว่าผมไม่น่าวาดเยอะเลย
ลงเทียนเท่าที่เราอยากได้ที่เน้น
ๆอ๋อที่เน้นๆพอใช่ไหม
ที่ไม่เอาเราไปทาสีกลบได้
อ่าโอเค
โอเคครับอารันทำผ้าบาติกเสร็จแล้วครับเป็นอันดับที่สาม
อารันลงสีผ้าบาติกเสร็จเป็นคนที่สามแซงจังทีมาได้แล้วตอนนี้จังทีทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไปไปอีกไปไกลกว่านี้เฮ้ยเนี่ยเห็นปะไปเลยไปเลยนี่เอาละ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 
คือพอรู้ว่าไม่ใช่เสร็จคนแรกนี่ ปล่อยจอยละปล่อยจอยละ เอาสวยก่อนเอาสวยก่อน
จากทำผ้าบาติกเสร็จแล้วเป็นคนที่สี่ครับ
อะไรอ่ะ
โอเคครับเสร็จแล้วครับพี่ ครับ
มาลองเทียนเสร็จแล้วเป็นคนที่แปดนะ
โอ้ยโอ้ย
ขอโทษ
ขัดขาคู่ต่อสู้ครับ
เห็นไหมในกล้องเห็นไหมนะ
ขัดขาคู่ต่อสู้ครับหลัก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 ฐานเต็มเต็ม
เมื่อกี้ผมสะดุด
เหลือผมคนเดียวนะตอนนี้ที่ไม่ได้ลงเทียนแต่ผมมั่นใจว่าต้องออกมาดูดีแน่นอน
ตึงได้ตึงใช่ไหมครับ
ถ้าถ้า ตึงต้องนิ่งมากนะฮะซึ่ง มือผมไม่นิ่งเลยนี่เป็นแบบ แอบแตกผมเริ่มดูไม่ออกแล้วว่าผมวาดรูปอะไร
พุทธชัยลงเทียนเสร็จคนที่เก้าครับ
มาครับเปิ้ลมาแล้วผมบอกเลย
อุ้ยนกผมหน้าเบี้ยวหมดเลย
เนี่ยคือการวัดความเก่งของจริงแล้วหลังจากเนี้ย
ผมพูดจริงนะพังก็ลงเทียนเลยจริงๆมันไม่ต้องลงมันก็สวย ตอนแรกแบบลายเส้นอาจารย์ญี่ปุ่นเลยกำลังมาแบบกำลังตีพิมพ์เลย ทีมเดินมาปุ๊บไม่ยังยังไม่ทันเริ่มจับเทียนเลยทีมอะเตะเตะโต๊ะ คิดดู เพื่อนกันทำให้ลงคอ
อุ้ยลืมลงเทียนอุ้ยลืมปากนกเอี้ยงสีดำ
เขาให้วาดนกเงือกไปวาดกาทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปากนกเงือกสีดำทำไงอ่ะพี่สาครับพี่สาถ้าสมมติเราลงสีแล้วเรามาลงเทียนใหม่ได้ไหมครับพี่สาครับสมมติผมแบบลงสีผิดอย่างเงี้ยแล้วเป็นสีดำไม่สามารถไม่สามารถแบบลบได้เงี้ยผมเอาเทียนทับเลยได้ไหม
ไม่สามารถลบได้แต่ทำให้อ่อนได้ด้วยการเดือดน้ำแล้วก็เอาทิชชู่ซับ
คือมันไม่มีทางแล้วหมายถึงว่ามันเป็นสีดำอะผมอยากเปลี่ยนเป็นสีเหลืองงั้นอะ แล้วนกเงือกนี่เขามีปากดำบ้างไหมครับ
เอ่อปาก
ปากดำนี้นะครับโอเค
คือเอาจริงๆว่าถ้าเราถ้าเราลองแบบเทคนิคแบบปกคนปกตินะมันจะมันจะไม่พังขนาดนี้เลยแต่เราลองหลักสูตร advance คือเราใส่น้ำเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยลงสีนะ ใช่แล้วก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ
เสร็จเสร็จแล้วกี่คนครับ งั้นนี้เสร็จคนที่ห้า ครับ
เอต้องบอกว่า
เอทำผ้าปฏิเสร็จแล้วคนที่ห้าครับ
เออ
อ่าตอนนี้ก็ยอมแพ้เรื่องเน้นสวยแล้วตอนนี้ขอเจ็ดคะแนนก็พอ
จริงๆแล้วถ้าเสร็จลำดับที่ห้าจะได้แปดคะแนนนะครับเอเอ
นี่นะครับผลงานของเด็กเรียนสถาปัตย์จบแล้วครับ
ตามตาม พี่วสุลงเทียนเสร็จแล้วเป็นคนที่สิบครับพังเพราะลงเทียนมีอยู่จริงฮะลงเทียนเหมือนลงทัน
โอเคผมไม่สนความสวยงามแล้วมาเสร็จแล้วครับ เน็กลงเทียนเสร็จเป็นคนที่สิบเอ็ดครับผม
สมมุติว่าเราเละไปนิดนึงเนี่ยเราทิชชู่ซับได้แล้วมันจะแบบค่อยๆเจือจางนี่เราสวยสวยแบบนึง ผมจะทำให้แบบสวยจนแบบพี่ยงแบบอยากเอาไปแปะไว้ในห้องเลยเวลาเข้าไปห้องพี่ยงก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมีนกแบบนกนกเงือกขุนพลอยู่อะไร
เครียดครับตอนนี้ ผมกำลังจะแก้หักไก่แก้แก้ไขสถานการณ์อยู่ครับเชฟศิลปะมันไม่ค่อยเหมาะแล้วว่าสำหรับผมตอนแรกคิดว่าจะเหมาะแต่ว่าเอาจริงผมว่าผมก็มองมันเป็นศิลปะอยู่นะคือศิลปะมันไม่มีขอบเขตเหมือนที่อาจารย์เฉลิมชัยบอกเพราะผมชอบอาจารย์เฉลิมชัยไปมาก
appreciate
เอาจริงผมก็แบบ
ครับผมอาจารย์เฉลิมชัยเก่งมาก
มันทำมาจาก feel ตอนนี้คือรีบ เอเอว่าสวยไหม
เอว่าแบบว่ารู้ไหมว่าตอนเด็กๆวาดรูปอ่ะมันจะแบบว่าเป็นอะไรที่ศิลปินเขาชอบเอามาพูดกัน
อ๋อคือคือคือวาดว่าบอกบอกงานพี่เด็กเลยเหรอ พูดอย่างเงี้ย
ไม่มันดีไงมันแบบว่ามันมีความแบบว่าเด็กวาดรูปมันเป็นอะไรที่มันมีศิลปะ abstract เป็นศิลปะ
อ่าพี่ก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันเอพี่ก็คิดอย่างนั้น
ใช่
ก็เขียนว่าอะไร
เขียนว่าเธอน่ารักจังฮะพอเราเริ่มจีบกันเราก็หยอดไปเลย
แคปเปอร์หรือเปล่า
อ้าวสไตล์ผมเองฮะ
ผมบอกว่าเธอสวยจัง
ลงเทียนเสร็จแล้วครับเป็นคนที่สิบสองนี่
นกสีอะไรดี
ใช่สีสีแดงไหนวะ
แต่เลย
สีแดง
สีแดงแล้ว
สีแดงอยู่ไหนไทย
ตอนนี้ก็ลงเทียนกันครบทั้ง สิบสอง คนแล้ว เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการลงสี และคนที่ทำเสร็จนำเพื่อนไปก่อนแล้ว ห้า คนได้แก่ JinWook HEART ALAN JUNGT และเอเอ
มีปลาตะเพียนไหมเนี่ยปลาตะเพียน
พูดจริงว่าตอนแรกตอนที่มันไม่ได้ลงอะไรสวยมาก
สวยมาก
แต่ว่าพอลงไปเท่านั้นแหละ
อันนี้อันนี้ระบาย
มันไม่ย้อนวานครับเพราะผมวาดแบบสีมีวาดล่าสุดก็หน้าต่องเก้าขวบสิบขวบมันแม่ผมเรียนส่งไปเรียนศิลปะครับแล้วเรียนมามาคอร์สหนึ่งแม่ผมเห็นว่าไม่มีแววก็เลยเลิกเรียน
ใครทำภาพบาติกเสร็จแล้วเป็นคนที่หกครับ คุณอย่ามาบังความสวยงามของผมครับคุณหลบครับ
เฮ้ยยังไม่บังเลยอยู่ข้างหลังมันเนี่ย
ขุนพลทำผ้าบาติกเสร็จแล้วครับคนที่เจ็ดครับผมเอาน้ำลายเอาอะไรอ๋อ
PHUTATCHAI ทำผ้าบาติกเสร็จเป็นคนที่แปดครับเสร็จแล้วครับ
มาทำผ้าบาติกเสร็จเป็นคนที่เก้าครับ
PEEMWASU ทำผ้าบาติกเสร็จเป็นคนที่สิบครับโยนเกมแล้วฮะ
โยนโยนโยนเหมือนกันครับ
แค่ไหนแค่นั้นนะขอขอได้แค่สองคะแนนก็ดีแล้ว
ตอนนี้เราเหลือเพียงสองคนสุดท้ายแล้ว NEX และ Copper จะโยนเกมเหมือน PEEMWASU กับ MARCKRIS ไหมครับ
ไม่ทันแล้วอะ
จบไปเถอะพอเถอะ
ทำยังไงให้มันเต็มเนี่ย
เรียกดูดิโอ้ยได้เหรอนี่โอ้โห
ว้าวไหนยังสวยเลยเรียกว่าเอ่อเรียกว่าอะไรแล้วทำไม
ประกาศด้วยครับ
อะไรนะฮะอ๋อเน็กว่าทำผ้าบาติกเสร็จแล้วคนที่สิบเอ็ดครับผมเย้
และตอนนี้ก็เหลือ Copper เป็นคนสุดท้ายแล้วไหนๆก็ได้คะแนนความเร็วแค่หนึ่งคะแนนแล้วทำให้สวยได้เต็มที่เลยใช่ไหมล่ะครับ
หมดเวลา คืออะไรอ่ะ
หมดเวลา
เออช้ามากเอาจริง
โอเคครับผมวางครับผมวาง Copper ทำผ้าบาติกเสร็จเป็นคนที่สิบสองครับ
อ่า
หมดเวลาพอดีครับเสียดายอ่ะหมดเวลาแล้วเร็วมาก
ค่ะตอนนี้เราก็ทำผ้าบาติกเสร็จขั้นตอนใหญ่ๆเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะนั่นคือทาสีเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ขั้นตอนต่อไปทางภาษาหรือพี่สาจะรับผิดชอบในเรื่องของการตากให้แห้งนะเพื่อที่จะได้ไปใส่ในน้ำยาโซเดียมซิลิเกตนะเพื่อที่จะได้เคลือบสีแช่น้ำยาเสร็จเรียบร้อยตามเวลาที่กำหนดเราก็จะเอามาซักเพื่อที่จะเอาโซเดียมออก นะคะแล้วก็เอาไปต้ม
เอาเทียนออก
เอาเทียนออกนะคะผ้าของเราก็จะได้ผ้าที่เสร็จสมบูรณ์อย่างสะอาดนะคะจากนั้นก็เราจะเก็บหรือจะใส่เฟรมโชว์ได้นะคะคิดว่าเป็นภาพที่พอใจนะคะในวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ลองให้ทุกคนทัวร์ของตัวเองก่อนไหม
ไหนไหนรูปไหนใครมีใครใครวาดใครบ้าง
ผมครับผมครับ
อันนี้คืออะไรอันนี้
อันนี้คือกำลังปิดเพื่อวางไข่
ก็รู้สึกมันควรจะมีอะไรก่อนเราแต่ถ้าไม่มีก็ไปก่อน
จบแล้ว เริ่มมาก็งง
ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดๆ